สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ดูคลิปคอมเมนต์ทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะนะคะ มายเลิฟเจ ก็ได้ดูทั้งคุณแมวคุณปุ้ยเนาะ หลายๆท่านนะคะ ก็มาพูดถึงเรื่องการที่ว่า แล้วก็คุณอิสระเนาะนะคะ คุณอิสระนี่ก็เต็มไปแล้วหนึ่งคันรถเนาะ ก็คือมีการรวมพลคนรักลุงนะคะ สงสารลุงหรือว่าปรารถนาดีกับลุงนี่แหละค่ะ แล้วก็ลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตนี่แหละค่ะเนาะ ก็คือจะร่วมเดินทางไปวันบวงสรวงขององค์ปู่ปาริจิตนะคะ 8 9 10 นะคะ ธันวานะคะ มายเลิฟเจ ดีใจกับทุกคนนะคะ ใครที่ได้ไปร่วมบุญในวันนั้นเนาะนะคะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนนะคะ ที่เดินทางไปเนาะ มายเลิฟเจ ยังไม่ได้ไปสักครั้งเลยนะคะ ในวันบวงสรวงเนาะนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เราทำงานนะคะ มันเป็นช่วงที่เราทำงานไม่ได้ไปนะคะ แม้แต่ว่าวันที่ 9 มกราตอนนั้นที่ครั้งแรกที่ย้ายมาจำปาดง มายเลิฟเจ ก็ไปไม่ได้ ก็ทำงานนะคะ ทุกคนเนาะ ใครที่ได้ไปก็ยินดีด้วยแล้วกันนะคะ คือลูกหลานปู่ก็จะรวมลูกหลานปู่ไปหาปู่นั่นแหละค่ะเนาะ นะคะ ก็คือขอให้ทุกคนนะคะ ก็ได้ไปเยอะไปเจอกันไปรวมตัวกันลูกหลานปู่ก็ขอให้มีความสุขมากๆกันนะคะ คือเรามีจิตใจที่ดีต่อกันนะคะ ทำอะไรเราก็จะมีความสุขด้วยกันนั่นแหละค่ะเนาะ ลูกหลานปู่ ปู่ไม่ทิ้งลูกหลานแน่นอน มายเลิฟเจ เชื่ออย่างนั้นนะคะ คนที่มีจิตใจแน่วแน่นะคะ เชื่อมั่นในสิ่งที่เรานะคะ ได้มารู้จักมาพบมาเจอกันเนี่ย เพราะบุญนำพาวาสนาพาไปนะคะ วาสนาส่งให้เราทุกคนได้รู้จักกัน รวมตัวกันไปหาปู่นะคะ ไปกราบไปไหว้ปู่นะคะ ไปขอพรนะคะ ไปทำสิ่งดีๆร่วมกันนะ ก็คือลูกหลานปู่ก็จะชักนำทำแต่สิ่งดีๆร่วมกันนั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเจ ก็ดีใจด้วยนะคะ เพราะว่ามายเลิฟเจเจ ไปฟังคุณปุ้ยพีคุณแมวมาเนาะนะคะ ก็พูดถึงว่าถ้าใครนะคะ จะไปร่วมงานก็บอกชื่อมาแล้วก็จดหมายเลขแล้วก็ให้ไปหาคุณอิสระแล้วก็ใครนะ ช่องน้องสายฟาดเลยนะคะ ที่คุณแมวเรียกเนาะนะคะ ใช่ไหมคะ เออ นั่นแหละค่ะ เพราะว่าคันแรกของคุณอิสระก็เต็ม คันที่สองก็มอบหน้าที่ให้คุณสายฟาดแล้วกันเนาะนะคะ ก็คือสายฟาดที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละค่ะ ในนามของ FC ลุงป้าเนาะนะคะ เพราะว่าเราก็ได้เห็นกันใน ในการไลฟ์สดของแต่ละช่องนี่แหละค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ ลูกหลานปู่ ปู่จะชวนลูกหลานของปู่ไปหาปู่นั่นแหละค่ะเนาะ ใครที่เป็นลูกหลานปู่นะคะ ก็จะได้ไปหาปู่กันนั่นแหละค่ะนะคะ ใครที่ ไม่ใช่ลูกหลานปู่ตัวจริงนั่นแหละ ถึงจะออกไปจากปู่นะคะ มายเลิฟเจเชื่ออย่างนั้นนะคะ คนที่ไม่ได้มีใจที่จะเชื่อมั่นในปู่นะคือ ไม่รู้นะ มายเลิฟเจเจเนาะ บางคนเนี้ยขนาดบอกว่า ตัวเองหายจากอาการป่วย หายจากโน่นจากนี่พ่อปู่ปาริจิตเนี่ย แต่มาวันนี้เป็นไงคะ คือแยกไปเลย แตกไปเลย นั่นแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่ใช่เรื่องจริง มันไม่เป็นจริง เป็นแค่การพูด เป็นลมปากที่พูดออกไป แต่ไม่มีความจริงใจ พอปู่เห็นสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้วอ่ะ ปู่จึงไม่ได้ดึงเข้าหานั่นแหละค่ะ ถึงมาก็ต้องจากไป เพราะอะไรคะ เพราะใจไม่ได้บริสุทธิ์ที่จะเข้าหาปู่ไงคะ อันนี้ความเชื่อของ มายเลิฟเจเจ นะคะ ไม่เกี่ยวกับใครเนาะ ใช้วิจารณญาณรับชมรับฟังแล้วกันนะคะ เพราะว่า มายเลิฟเจ เชื่ออย่างนั้นนะคะ ลูกหลานปู่นะคะ ที่มีใจที่มั่นคงเนี่ย ยังไงก็ต้องอยู่กับปู่ นะคะ ยังไงก็ต้องเป็นลูกหลานปู่ นะคะ เป็นลูกหลานปู่แล้วนะคะ เพราะปู่อยู่กับลุงป้า ใครที่ด่าลุงป้าก็เท่ากับด่าปู่ปาริจิตนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาสัมพันธ์กันไงคะ สัมพันธ์กันจึงอยู่ด้วยกัน สัมพันธ์กันจึงตั้งที่นาของลุงนั่นแหละ ถ้าเราเป็นลูกหลานปู่เราจะหันไปด่าลุงป้าไหมล่ะ ต้องถามใจทุกคนดูนะคะ คนที่เขาบอกเรียกตัวเองว่า เป็นลูกหลานปู่ เป็นลูกหลานปู่นะคะ ลูกหลานปู่ก็ต้องไม่ด่าลุงด่าป้า ทุกครั้งเราก็ยังจะสามารถไปหาปู่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราเป็นลูกหลานปู่จริงเนี่ย เป็นลูกหลานปู่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราจะไปกราบไหว้ปู่เนี่ย ใครก็แล้วแต่ทั่วทุก ภูมิภาคของประเทศไทย สามารถไปกราบปู่ได้ตลอดเวลา ขอพรได้ตลอดเวลา เพราะเรานับถือปู่ เราจะหันไปด่าลุงแล้วเราจะไปไหว้ปู่ มันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ด้วยความคิดของ มายเลิฟเจเจ เนาะ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมองเห็นล่ะค่ะ ใครเป็นแบบไหนนะคะ มายเลิฟเจ เชื่อแบบนั้นล่ะค่ะ ถึงเราจะมองไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของท่าน เราเห็นแต่ สรีระสังขารใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า ไอ้ปั้นจำลองตัวท่านขึ้นมานะ แต่ใจเรานะคะ และก็ดวงจิตของทุกคนนะอยู่ในองค์ปู่อยู่แล้วนะคะ เราเชื่อมั่นในส่วนนั้น เราศรัทธาในส่วนนั้น ลูกหลานปู่ก็จะศรัทธาปู่ในส่วนนั้นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเจ ก็พูดตามที่ มายเลิฟเจ รู้สึกนั่นแหละค่ะเนาะ เพราะ มายเลิฟเจ เชื่อนะคะ ก็เหมือนที่ มายเลิฟเจ เล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ เพราะมันจำได้อยู่ตลอดนะว่าเราฝันเห็นท่านแบบไหนเนี่ย นะคะ แล้วมีอยู่นะคะ ที่ที่หนึ่งที่ มายเลิฟเจ ฝันนะคะ แต่ มายเลิฟเจ ก็ยังว่าใช่ที่นครพนมหรือเปล่านะคะ ก็คือ มายเลิฟเจ ฝันว่า มายเลิฟเจ ไปยืนนะคะ ตรงหน้าแม่น้ำนะคะ ไปกับพี่สาวสองคนนะคะ แล้ว มายเลิฟเจ ยืนอยู่ตรงตลิ่งนะคะ แต่ว่ามันจะมีทางเดินตรงนั้นนะคะ ทางเดินที่ต่อจากแม่น้ำขึ้นมาจะเป็นทางเดิน และจะมีรั้วสีขาวนะคะ รั้วสแตนเลสสีขาวกั้นแม่น้ำไว้นะคะ กั้นแม่น้ำไว้มันก็จะมีฟุตบาทนะคะ ฟุตบาทที่ต่อจากไอ้รั้วกั้นเหล็กสแตนเลสสีขาวนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจ ก็ยืนบนฝั่ง ทางบนฝั่งนี้ก็จะมีร้านค้าขายของนะคะ ขายของยาวไปหมดนะคะ มันจะเป็นพวกขายของต่างๆนะคะ ตรงนั้นนะ และ มายเลิฟเจ ก็ยืนอยู่หน้าตลาดแล้วก็หันหน้าไปทางแม่น้ำนะคะ และ มายเลิฟเจ ก็เห็นพญานาคนะคะ สองตนเลื้อยผ่าน องค์ทองกับองค์สีเขียวนั่นแหละค่ะ เลื้อยผ่านไป มายเลิฟเจเจ ก็บอกพี่สาว เดี๋ยวคอยดูนะ ท่านจะหันกลับมาและ หาเรา พอท่านเลื้อยผ่านไป อุ้ยตัวใหญ่มากและสวยมากนะคะ ทุกคน ท่านก็หันหน้ากลับมามอง มายเลิฟเจเจ นะคะ ในแววตาที่หันกลับมาเหมือนท่านยิ้มให้ เหมือน พูดเร็วขนหัวลุกนะคะ อันนี้คือ มายเลิฟเจเจ ฝันอย่างนั้นเนาะนะคะ มายเลิฟเจ ก็พยายามตามหาว่า ตรงที่ มายเลิฟเจ ฝันเห็นเนี่ยเป็นไหน เพราะว่าท่านเลื้อยไปตรงโบสถ์นะคะ ในความฝันของเราว่าท่านเลื้อยไปหาโบสถ์นะคะ เหมือนท่านจะไปกราบไหว้พระพุทธเจ้านั่นแหละค่ะนะ มายเลิฟเจ ฝันแบบนั้นนะคะ แล้ว มายเลิฟเจ ก็สะดุ้งตื่นนะคะ ตอนนั้นแหละค่ะ มายเลิฟเจ ก็ ไปเห็นที่นะคะ ธาตุพนมเนาะนะคะ ที่ลุงพาไปเนี่ย ก็จะมี อะไรนะ พญานาค ที่ตั้งอยู่หน้าแม่น้ำนะคะ มายเลิฟเจเจ ว่าใช่ตรงนั้นหรือเปล่า แต่ว่า มายเลิฟเจ ก็ อยากจะไปสักครั้งอยู่ค่ะ ตรงนั้นเนาะ มายเลิฟเจ มีโอกาสก็อยากจะไปนะคะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจ ฝัน อุ้ย สองตนเนี่ยสวยมากนะคะ ใหญ่สวย แล้วองค์ปู่ปาริจิต มายเลิฟเจ ก็เล่าให้ฟังแหละค่ะ ฝันเห็นที่กกอกนั่นแหละค่ะ ตอนที่สร้างท่านยังไม่เสร็จนะคะ ตอนนั้นน่ะ มายเลิฟเจ ก็ฝันนั่นแหละค่ะ เนาะ ฝันว่าไปยืนอยู่หน้าบ้านลุงนะคะ ตรง ลานพ่อปู่นั่นแหละ แต่ว่าเราไม่ได้ไปยืนตรงตัวพ่อปู่ เรายืนตรงด้านหัวพ่อปู่อะ แล้วก็เงยหน้าขึ้นตรง ไอเศียรพ่อปู่นะเราก็มองขึ้นไป ไกลนะคะแต่ว่าเราเห็นเป็นบ้านหลังหนึ่งนะสวยแล้วใหญ่มากนะคะบ้านหลังนั้น และมีแต่คนนุ่งขาวห่มขาวเต็มบ้านหลังนั้นไปหมดมองไปทางไหนก็ห่มขาวนะคะนุ่งขาวห่มขาว แล้วพอเรามองเข้าไปในตัวบ้านในตัวบ้านนั้นเป็นถ้ำนั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจเจก็ ได้ยินเสียงคนพูดแหละค่ะว่า มีแต่คนมีบุญเท่านั้นนะจะได้ไปตรงนั้น แล้วก็มายเลิฟเจก็มองหาไม่มีใครอยู่กับเรานะมีเรายืนอยู่คนเดียวนะในฝันนะคะ แล้วก็เสียงนั้นก็ตอบกลับมา เอสเจเจกับน้องน้ำมนต์ไปมาแล้ว นะในฝันมายเลิฟเจก็เลยมองจากบ้านหลังนั้นลงมาหามายเลิฟเจเจนี่ว่าไกลแค่ไหน เพราะท่านบอกว่ามีแต่คนมีบุญจะไป ถึงจะไปที่ตรงนั้นได้ มายเลิฟเจก็เลยมองจากตรงมายเลิฟเจไปบ้านหลังนั้นอีกทีหนึ่ง และมายเลิฟเจก็เดินไป ในสองข้างทางนี้เป็นปุยหมอกปุยเมฆสีขาว สองข้างทางนี้เป็นปุย แบบขาวนะคะสวย และทางเดินไปเนี่ยเป็นแม่น้ำใสจนเห็นก้อนหินน่ะเรามองลงไปข้างล่างที่เราเดินน่ะ มีแต่ก้อนหินแต่มันเป็นน้ำ นะคะน้ำทางเดินน่ะใส แล้วก็เดินเข้าไปตรง บ้านที่เรามองเห็นนี่แหละค่ะแต่ว่ามายเลิฟเจก็ยังไปไม่ถึงนะคะเพราะว่าเราสะดุ้งตื่นก่อนนะคะแต่รู้ว่าเราไปนะคะทุกคน นี่แหละค่ะคือความฝันที่มายเลิฟเจฝันเห็นปู่ปาริจิตตอนนั้นยังไม่เชื่อว่าท่านจะได้มาอยู่ที่จำปาดงเพราะตอนนั้นท่านอยู่ที่กกอกนะคะทุกคนจนกระทั่งมีคดีเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะ มีคดีฟ้องร้องกันเกิดขึ้น แล้วก็ผลสุดท้ายท่านก็ได้มาที่จำปาดง แล้วที่จำปาดงคนก็ชอบทำบุญเพราะว่า วันศีลใหญ่ทุกคนจะไม่ทำงานเข้าวัดทำบุญกันหมด โอ้มายเลิฟเจเลยมาบอกอู้ตายเนี่ยเหมือนกับเราฝันเลยว่าที่นั่นมีแต่คนนุ่งขาวห่มขาวสิออกภาษาลาวพี่เนาะ นั่นแหละค่ะมายเลิฟเจเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจของมายเลิฟเจว่า องค์พ่อปู่เลือกแล้วเลือกตรงนั้นแล้วค่ะที่จะเป็นที่ประดิษฐานท่าน นะสรีระสังขารท่านอยู่ตรงนั้นมายเลิฟเจเลยเชื่อ เหมือนที่ป้าได้ตั้งจิตอธิษฐานปู่อยากจะไปอยู่ตรงไหน ให้ปู่พานำให้ปู่เป็นคนชี้ว่าจะเอาตรงไหน นั่นแหละค่ะคือสิ่งที่มายเลิฟเจเชื่อมั่นว่า ปู่ปาริจิตมีอยู่จริงนะคะทุกคนเนาะ อันนี้ ตัวมายเลิฟนะใครไม่เชื่อไม่เป็นไรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะคะ หากใครไม่เชื่อว่าไม่มีอยู่จริงนะคะก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า มายเลิฟเจจะเชื่อนะคะว่า สิ่งใดที่เรามองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงนะคะ แค่เรามองไม่เห็น แต่เรารู้สึกได้ด้วยใจของเรานี่แหละค่ะ เจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าเนาะ ฝาก FC ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมหอมทรัพย์นะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นการคำนวณรายวันนำมาฝากนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เนาะเจอกันใหม่นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ